เมืองกรุงหรือจิสู่ทุ่งนา กลับเถิดอ้ายจ้าสู่ตามประสาบ้านเฮา
ดีใจดีใจหมุนตัว หมุนตัวหมุนตัว เอาหมุนกลับเองหมุนกลับอีกทีนึง <laughs> พอแล้ว <laughs> วันนี้ยาอ่อนตายไปเนี่ยต้นไม้ เดี๋ยว ดอกไม้ จะอ่อนตายแล้ว มันดึงดอกไม้ย้อนตายหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ค่าเสียหาย5 บาท โอ้ยขำว่ะอีบทนี้ไม่ได้บอกนะเว้ยระย้ำ เดี๋ยวไปเนี่ยไป ขำว่ะ เอาเดี๋ยวต้นกล้วยอยู่ไหนต้นกล้วยอ่ะ อันนี้ไปป่าต้นกล้วยบ้างอ่ะ
อันนี้เขาอนุญาตเขาดึงดอกอันนั้นเขาดอกไม้ไม่รู้รอยเท้า
เห รอโน่นไปจอบอยู่โน่นไปจอบอยู่แล้ววิ่งออกมาป่ากล้วยนี่เข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวนะพร้อม เปิดหมวกขึ้นหน่อยนะเปิดครับ หมุนตัว
ได้
ได้อ่ะไปวิ่งเลยวิ่งเร็ว หมุนเลย ไปอยู่ข้างหลังข้างหลังกระถาง
ได้ ข่าวอายสิกลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า
วิ่งขนาดไปโน่น
ดีใจคือไก่ได้พลอยนับเมื่อรอคอยจะแง่แลเฝ้าตั้งแต่อายจากบ้านนาเฮาไป
วิ่งหาดอกเข็ม
คือทอดเถื่อใดจอบห้องอายเบาๆเดี๋ยวนี้บ้านเฮาอายจ๋าเขาพัฒนาดีขึ้นกว่าเก่า ถนนหนทางน้ำไฟสะดวกสบายจนผู้ร้ายบอกเข้ากลางคืนมีสายตรวจคอยดูแล
จับออกป้ายไปหาดอกไม้นั่น เอาหมุนตัว
สุขใจดีแท้
ถ่ายใกล้แล้วนะถ่ายใกล้แล้วนะ
เป็นบุญของเฮา ตั้งแต่อายจากบ้านไปทั้งหน้าทั้งไรคือดังตามองเศร้า
เอาหมุนตัว
ไร หน้าคนอื่นสดเขียวของอายพื้นเดียวคือร่างว่างเปล่าคือทอดเมื่อวานที่ผ่านพ้นมาซอยกันดำนาซอยกันเกี่ยวข้าว
ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา
ได้ข่าวอายสิกลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า
ถ่ายใกล้แล้วนะถ่ายใกล้แล้ว เอาหมุนตัว
เตรียมปลูกดอกไม้หลายกว่าเก่า
ตัด <laughs> พร้อม
จากบ้านนาเฮาไป คือทอดเถื่อใดจอบห้องไอ
นั่งลง
เบาเบา เดี๋ยวนี้บ้านเฮาไอจ๋า
เดินมานี่
เขาพัฒนาดีขึ้นกว่าเก่า ถนนหนทางน้ำไฟสะดวกสบายจนผู้ร้ายบอกเข้ากลางคืนอยู่สายตรวจคอยดูแล
เดินมาเดินมา เดินมาตรงนี้ เดินมานี่เรื่อยๆเลย
สุขใจดีแท้เป็นบุญของเฮา ตั้ง
เอาหมุน
แต่อายจากบ้านไปทั้งหน้าทั้งไรคือดังตามองเศร้า ไร
เดินมา
นากันเกี่ยวเขา ได้
ตัด
ข่าวอายสิกลับมา
เราจะไม่ถ่ายเป็นนั่นแล้วเราจะถ่ายตัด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 อ่ะ <laughs> ระยำ <laughs> เดี๋ยว เอาก็แต่งมา ดอกไม้ลายสีไว้ตอนรับพี่ประตูทางเข้า นี่เนาะเอาไว้นั่นก่อนก็แต่งอันนี้เนี่ยวิ่งไปนี่วิ่งไปนู่นเนี่ยแล้วก็พยายามเวลาช่วงกั้นกลางอะนะเอาก็แต่งไว้ แล้วก็ให้หมุนตัวให้ล่าเริงอะนะ ให้ล่าเริงพยายามอย่าให้มันซ้ำภาพเก่า วิ่งไปนู่นเลยออกมานี่เลยนะ แล้วมาตะแคง แก้มใส่ดอกไม้นี่ก็ได้แต่ปุดจะได้นั่นตาม
คนอื่นสดเขียวของอายพื้นเดียวคือร้างว่างเปล่าคือทอดเมื่อวานที่ผ่านพ้นมาซอยกันดำนาซอยกันเกี่ยวข้าว
เอาแก้มมากระแทกนี่ กระแทกดอกไม้ ลงไปกลับไปที่เดิม หมุนตัว ไปเข้าไปข้างใน
ได้ข่าวอายสิกลับมาเฮ็ดให้เฮ็ดนา
ดีใจ ยกมือขึ้นดีใจ
คือดังก่อนเก่า เตรียมปลูกเอา
บ้านะ ก็ยังไว้เดี๋ยวยัง ท่านหาเข้ามาเลยหาปังไว้เลย นู่นวิ่งไปนู่นเลยนู่น
ได้ข่าวอายสิกลับมาเฮ็ดให้เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า ดีใจคือไก่ได้พลอยนับเมื่อรอคอยจะแง่แลเฝ้า
ถอดงอบแล้วก็หมุนตัว
ตั้งแต่อายจากบ้านนาเฮาไป คือทอดเถื่อใดจอบห้องไอเบาเบา เดี๋ยวนี้บ้านเฮาอายจากเขา
เอางอบขึ้นมา
ได้ข่าวอายสิกลับมาเฮ็ดให้เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า เตรียมปลูก
เอาหมุนตัว
ได้ข่าวอายสิกลับมา
คัด
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า
เอาทำมันอยู่ไหน
ดีใจคือไก่ได้พลอยนับเมื่อรอคอย
ไอ อะไรนะกระแต่งเราไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงคอนกรีตใหม่ ไหนไอ้กระแต่งเราอยู่ไหนอ่ะ ขำมา ก็มา เดี๋ยวเอ๊ะจริงๆจริงๆฉากนี้มันน่าจะมี
ไปถ่ายคนอีกไปค่ะ
แล้วกันจะเอาตรงนี้สักหน่อยก่อนเพราะว่ากระแต่งมาแล้วไงขยับเข้าไปผ้าถุงอ่ะเขาขึ้นไปผ้าถุงอ่ะ มันยาว ผ้าถุงเอาขึ้นไปเอกผ้าถุงมันยาว แล้วเสียมมาเสียมอยู่ไหน เดี๋ยวพอดีดูตรงนี้สิ โอ้เขาฟังหวยกันเหรอเนี่ย ถูกแล้วชโยดังๆดื้อ เสียมอยู่ไหนไม่ต้องก็ได้ ตรงไหนสวยวะ อะไรวะ โนเน่โนเน่โนเอาวิ่งเข้าไปนะไปหมุนตัวอยู่ตรงนี้นะอันนี้ถืออันนี้ด้วยนะถืออันนี้ด้วยโอเคถืออันนี้ด้วย ใส่ดีๆเดี๋ยวไม่สวย เอา
คอยจะแง่แลเฝ้า
เอาพร้อมแล้วพร้อมวิ่งเลยเข้าไป
ตั้งแต่อ้ายจากบ้านนาเฮาไป
หมุนตัว
คือทอดเถื่อใดจอบห้องไอ้เบาเบา
มาเดินมา
เดี๋ยวนี้บ้านเฮาอ้ายจ๋าเขาพัฒนา
เขาพัฒนาทำไงเขาพัฒนา
ดีขึ้นกว่าเก่า ถนนหนทางน้ำไฟสะดวกสบายจนผู้ร้ายบอกเข้ากลางคืนมีสายตรวจคอยดูแล
เดินมาเดินมา
สุขใจดีแท้
ถ่ายใกล้แล้วถ่ายใกล้แล้ว
เป็นบุญของเจ้า
กระพริบตากระพริบตา
ตั้งแต่อ้ายจากบ้านไปทั้งนาทั้งไรคือดังตามองเศร้า ไรนาคนอื่นสดเขียวของอ้ายพื้นเดียวคือร้างว่างเปล่าคือทอดเมื่อวานที่ผ่านพ้นมาซอยกันดำนาซอยกันเกี่ยวข้าว
โดดเต้น
ได้ข่าว
หมุนตัว ดีใจหมุนตัวดี หมุนตัว เอาพอ เอาวิ่งไปเลยเอาไปกลางเลย วิ่งเลย เอาหมุน เอาซ้าย ซ้าย ซ้ายหมุนตัว
ได้ ข่าวอายสิกลับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า ดีใจคือไก่ได พลอยนับเมื่อรอคอยจะแง่และเฝ้าตั้งแต่อ้ายจากบ้านนาเฮาไป
เอาไปกลางถนน หมุนตัว
คือทอดเถื่อใดจอบห้องอ้ายเบาเบา เดี๋ยวนี้บ้านเฮาอ้ายจ๋าเขาพัฒนาดีขึ้นกว่าเก่า
พัฒนาทำงานพัฒนา
ถนนหนทางน้ำไฟสะดวกสบายจนผู้ร้ายบอกเข้ากลางคืนมีสายตรวจคอยดูแล สุขใจดีแท้เป็นบุญของเฮา ตั้งแต่อ้ายจากบ้านไปทั้งหน้าทั้งไรคือดังตามองเศร้า ไรนาคนอื่นสดเขียวของอ้ายพื้นเดียวคือร้างว่างเปล่าคือทอดเมื่อวานที่ผ่านพ้นมาซอยกันดำนา
เศร้า ดีใจ
ได้ข่าวอ้ายสิกลับมา
หมุนหมุน
เฮ็ดไห้เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า เตรียมปลูกดอกไม้หลายสี ไว้ต้อนรับสิประตูทางเข้า
ปล่อยเสียมปล่อยเสียม
เมืองกรุงเรือจิสู่ทุ่งนา กลับเถิดอ้ายจ้าสุขตามประสาบ้านเฮา
กลางถนนไปกลางถนน เอาหมุนกลางถนนเลย
ได้ข่าวอ้ายสิกลับคือทอดเมื่อวานที่ผ่านพ้นมาซอยกันดำนาซอยกันเกี่ยวข้าว
พัด <laughs> ไปริมน้ำ
ได้ข่าวอ้ายสิกลับมาเฮ็ดไห้เฮ็ดนา
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไปหาสระน้ำ
คือดังก่อนเก่า
หาวิทน้ำ
เตรียมปลูกดอกไม้หลายสี ไว้ต้อนรับสิประตูทางเข้าเมืองกรุงเรือที่สู่ทุ่งนา
ดีใจ
กลับเถิดอ้ายจ้า
ถูกใจ
สุขตามประสาบ้านเฮา
เอา <laughs> พัด
มาเฮ็ดให้เฮ็ดนา
ดีใจดีใจหมุนตัว
คือดังก่อนเก่า ดีใจ คือไก่ได้พลอยนับเมื่อรอคอยจะแง่และเฝ้าตั้งแต่อ้ายจากบ้านที่สู่ทุ่งนา กลับเถิดอ้ายจ้าสุขตามประสาบ้านเฮา คือทอดเถื่อใดจอบห้องอ้ายเบาเบา
ดีใจ
เดี๋ยวนี้บ้านเฮาอ้ายจ้าเขาพัฒนา
หมุนตัวหมุนตัว
ดีขึ้นกว่าเก่า ถนนหนทางน้ำไฟสะดวกสบายจนผู้ร้ายบอกเขาให้เฮ็ดนาคือดังก่อนเก่า ดีใจ คือไก่ได้พลอยนับเมื่อรอคอยจะแง่และเฝ้า